เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Series รักหลอกอยากบอกว่ารักนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 6 กันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ฝั่งของตัวเหยียนเฉิงเนี่ยเริ่มที่จะรุกจีบตัวเสี่ยวตัวมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะฮะทุกคนและที่สำคัญตอนนี้นะฮะอุปสรรคของความรักเนี่ยก็ดันเป็นรุ่นพี่อีกนะฮะซึ่งตอนนี้เสี่ยวตัวเองเนี่ยก็ให้ความสนใจมากๆนะฮะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจมาตลอดนะว่ารุ่นพี่อีเนี่ยนั่นก็คือแบล็กนั่นเองทุกคนนี่ถ้าเกิดรู้ความจริงนะว่าตัวตนที่แท้จริงของแบล็กเนี่ยคือเหยียนเฉิงนะไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับยังไงก็ไปดูกันต่อละกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการจีบของเหยียนเฉิงเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ไงงานวิจัยถึงไหนแล้ว
ก็โอเคนะ
โอ้ยฉันยังได้นิดเดียวอยู่เลย
ดี พอได้อยู่
นั่นสิ
ไปที่ ไม่อ่านแล้วใช่ไหมหนังสือ
เรียนได้หมดเลย หัว
รายงานการทดสอบการศึกษาปัจจัยและกลไกที่มีอิทธิพลต่อการโกหกในผู้บรรลุนิติภาวะ
จริงตั้งใจเรียนแล้วไม่ต้องอ่านก็ได้เลยถ้าเรียนรู้เรื่อง
นั่น โอ้
ทีหลังตั้งใจเรียนดิ
ชื่อหัวข้อเนาะ
เราว่างเราไปเล่นเกมกัน ใช่
การโกหกเป็นหลักเลยอะ
เรียนใหม่ไง
A นักเขียน B นักเขียนการ์ตูน C นักวิทยาศาสตร์ D นักจิตวิทยา ฉันพูดกับคนอื่นได้เหรอ บอกแล้วว่าเป็นความลับ ฉันไม่พูดหรอก
งานอดิเรก
ชอบอ่านการ์ตูน ฉันชอบคนแบบแบล็ก
ชอบคนแบบแปลก
หรือว่าจะเป็นนักเขียนการ์ตูน ภายนอกดูเข้มแข็งแต่ภายในแตกสลาย
ใช่
อยากได้รับการให้อภัยและความเข้าใจ
อ่ะเป๊ะอยู่นะ
จะดูยังไงก็ไม่เหมือน
ข้างนอกดูร่าเริงนะแต่จริงๆลึกๆนี่ เสียวตัวนี้หนักอยู่นะ เอาละเอาละเอาละว้าวุ่นละ เริ่มว้าวุ่นละ
รุ่นพี่หวี ฉันมีแบบทดสอบทางจิตวิทยา พี่อยากลองทำไหม
อยากสิทำยังไง
ก็คือพี่ชอบดื่มอะไรหลังอาหารเหรอ มีชา กาแฟ นมร้อน แล้วก็
โกโก้
น้ำผลไม้
อ้าวมีน้ำผลไม้ด้วยเหรอ
ชาละมั้ง ฉันดื่มแต่ชาน่ะ
ชาเหรอ ดื่มชาสิดี
และผลลัพธ์ล่ะ
ผลลัพธ์ก็คือ คนที่พี่ชอบเป็นคนที่มีอิสระมากเลย
เหรอ เหรอ จริงไหมเนี่ยมั่วไหมเนี่ย
พูดจริงๆนะ พี่คิดว่าคุณกระรอกกับคุณนกฮูกจะมีเรื่องราวความรักบ้างไหม ฉันเห็นชาวเน็ตหลายคนถามอยู่นะ
คงมีแหละ นักอ่านก็อยากให้พวกเขาคบกันนี่
อืม
มีแน่
หืม กระรอกบิน จริงๆมันคือนิยายความรักเหรอ คุณนกฮูกกับคุณกระรอกบินเนี่ย
โพสต์เวยป๋อเสียวตัวรอฉันแป๊บนะทำธุระก่อน
ไม่เป็นไรทำธุระก่อนเลย
แบล็กที่คุณติดตามโพสต์เวยป๋อแล้ว
หืม บอกว่าทำงานแต่โพสต์เวยป๋อเหรอ
ไฝ
มือขวาของแบล็กมีขี้แมงวัน
เอาขี้แมงวันขี้แมงวัน
แต่ว่า
ไปเถอะเสียวตัวไปห้องทดลองกัน
อืม รุ่นพี่ถนัดซ้ายเหรอ
ใช่ ถูกพี่สาวฉันแก้นิสัยเลยใช้มือขวา
อ๋อ งี้นี่เอง
ไปเถอะ
ก็ยังเชื่ออยู่อีกเหรอ ก็ยังเชื่อว่าเป็นรุ่นพี่อีกเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่บอก
ทดสอบจิตวิทยานี้ทำไม่ได้แล้ว
โทรมาอีกอะเนี่ย
ตอนที่ 6 มีคนในใจแล้ว
มีคนในใจแล้ว อุ้ย ดีอะ
มาเสียวตัวการทดลองใกล้เริ่มแล้ว
อืม
เธอลองดูคำถามก่อน
ค่ะ เพศของคุณหญิงหรือชาย คำถามแรกก็เพศเลยเหรอ รุ่นพี่อีพวกเราไม่ได้มาช้าใช่ไหมคะ
ไม่ช้าหรอกเข้ามาเถอะ
ห้องทดลองนี้ไม่เหมือนที่คิดเอาไว้เลยอ่ะ นึกว่าจะมีอุปกรณ์ชั้นยอดซะอีกนะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แบบกลุ่มเหรอ
โอเคนักศึกษาทุกคน ครั้งนี้พวกเราจะใช้วิธีการทำแบบสอบถามรอผลการทำแบบสอบถามออกมาฉันจะจัดการให้นักศึกษาบางคนทำแบบทดสอบอุปกรณ์ อ่ะนักศึกษา อ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเสียตัว นักศึกษา
รุ่นพี่หวี การทดลองของพี่มีคนเยอะขนาดนี้เลย
คนเยอะการทดลองถึงแม่นยำ
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ทำไม
คิดว่าคนเดียว
กังวลเรื่องผลการทดลองเหรอ
เปล่าค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ตอนทดสอบของซูเหยียนเฉิงมีแค่ฉันคนเดียว ก็เลยคิดว่าครั้งนี้มีแค่คนเดียวนะ
อืม เห็นไหม
ที่จริง เรื่องการทดลองของฉันกับซูเหยียนเฉิงเห็นต่างกันมาตลอด ฉันคิดว่างานเขาขาดความเป็นสากลบางครั้งพวกเราจะแยกทำการทดลองกัน
อืม
เข้าใจแล้ว
ผิดหวังนะเนี่ย
ตั้งใจอ่านคำถามนะ
ฉันจะตั้งใจทำค่ะ
ชัดเลย
นักศึกษาทุกคนขอบคุณที่เข้าร่วมการทดลองครั้งนี้พอจบการทดลองฉันจะส่งอั่งเปาให้แม้จะเป็นเงินไม่เยอะแต่ก็เป็นน้ำใจ
พวกเราจะตั้งใจทำค่ะ
เธอคิดว่าทำไมคนถึงโกหก
อ้าว คำถามตรงใจแล้วไง
เพื่อกลบเกลื่อนคำโกหกที่เคยโกหกเอาไว้ ไม่อยากให้คนอื่นรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา เพราะว่าฉันป่วยก็เลยใช้ฮอร์โมน
อืม
ถึงได้
เนี่ยจุดเริ่มต้นของการโกหก
ฉันทำอะไรเธอ หลอกฉันทำไม
มีใครอยู่บ้างไหม
คุณยอมรับคำโกหกที่หวังดีได้ไหม
รุ่นพี่หวี ตรงนี้บอกว่าการทดลองอาจจะเวียนหัวบ้าง เพราะการทดสอบใช่ไหม
ไม่แน่ อาจจะตื่นเต้นเกินไปทำใจให้สบายก็พอ
อืมนู่นข้างหลัง ข้างหลัง
โกหกตั้งเยอะหลอกลวงคนตั้งมากมายไปเสียวตัวเป็นคนโกหก
ให้เธอมันขี้โกหกขี้โกหกเนี่ยเป็นคนหลอกลวง
โกหก โกหกหลอกลวง
ไปเสียวตัวเป็นคนโกหก
คุณจะยอมรับว่าตัวเองโกหกก่อนไหม คุณคิดว่าทำไมคนอื่นถึงโกหกเลือกเพียง3ข้อ
เอาละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์ขนาดนี้เลยเหรอ นี่แบบทดสอบเองอะเนี่ย แต่เหมือนทุกคำถามมันก็ จี้เข้าไปข้างในเนาะมันคือปมของเขาอะทุกคน อืม ไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องทำแล้วอุ้ยลากออกไปเลยครับ
เฮ้ย
ได้เหรอ NPE บอกได้เหรอ ชิงตัวกันไปอย่างนั้นเลย
ไม่เป็นไรพวกเธอทำต่อไปนะ
อะไร เพราะจริงเหยียนเฉิงก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะ
ขอบคุณนะ
เธอโอเคไหม
ฉันน่ะ พี่รู้ได้ยังไงว่าฉันไม่สบายนะ
ฉันไปเตรียมเอาของที่ห้องทดลอง ตอนที่เดินผ่านมาเห็นสีหน้าเธอเข้า น่าจะไม่ได้มีความสุขนะ
อืม
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร แค่รู้สึกว่า อึดอัดมาก
เรื่องปฏิกิริยาต่อต้านการทดลองเป็นเรื่องปกติ เธอสามารถที่จะขอหยุดได้ทุกเมื่อ
เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะคะ
หวีซูป๋อทำอะไรของเขา กลับไม่รู้ว่าเธอผิดปกติ
จะโทษเขาทั้งหมดไม่ได้หรอกเขาดูแลคนอื่นอยู่ฉันน่ะ
ปัญหาความเป็นมืออาชีพ เธอนี่ก็ใจดีนะ
เอา
ยังอธิบายแทนเขาอีก
อืม
ขี้เกียจสนแล้ว
ทำไมจู่ๆถึงได้ดุนักล่ะ ฉันก็ขี้เกียจจะสนพี่แล้ว
นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวกระโดดผ่านกำแพงเมื่อไหร่นะ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงอ่ะเธอหนีไปเลยเหรอ
ต่อมาฉันก็รู้สึกแย่มากไง แล้วจู่ๆซูเหยียนเฉิงก็พุ่งเข้ามาลากฉันออกไปเลย
อ๋อ แล้วเขาลากออกไปยังไงอ่ะ ทำแบบนี้ใช่ไหม
เล่าสิ
เตะประตูใหญ่ของห้องทดลอง แล้วประกาศดังๆว่า ไปเสียวตัว เป็นของฉันคนเดียว <laughs> แบบนี้ใช่ไหม
เสี่ยวเมี่ยว
ละคร
ช่วงนี้เธออ่านการ์ตูนแปลกๆอะไรมาเหรอ
เปล่าสักหน่อย นี่เธอพูดมาตามตรงเธอหวั่นไหวกับเขาบ้างไหม
ละครไม่ทำแล้วแบบเนี้ย
อืม เขาคนนี้น่ะ บางครั้งตอนนี้เธอรู้สึกว่าเขาดีมากจู่ๆเขาก็พูดจาแปลกๆก็เลยช็อต feel อะ
แต่ฉันคิดว่าเธอมีความรู้สึกกับรุ่นพี่ซูนะเพียงแต่เธอไม่รู้ตัว
อื
ไม่ใช่มั้ง
ม
อีกอย่างฉันคิดว่ารุ่นพี่ซูก็ชอบเธอเหมือนกันน่ะพวกเธอเหมาะสมกันมาก
นั่น
ฉันคิดว่า
เอาแล้วไง ชี้ทางสว่างละ
พวกเธอดู
ชี้ทางสว่างละ
เธอเลิกคิดได้แล้ว
ฉันคิดว่าพวกเธอดู
เลิกคิดได้แล้ว
ฉันคิดว่า
ฉันคิดว่าเธอควรไปนอนซะ เชื่อฟังนะ
ไม่งั้นพวกเธอลองดูสิ
ไปนอน ไปนอน ไปนอน
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ ไปซะ ไม่มี ไม่
ต้องทำบ้างปะ
ฉันได้ยินว่า นายพาป๋ายเสียวตัวออกจากการทดลองของอุ๋ยซูป๋อ
ฉันเห็นว่าเขามีปฏิกิริยาต่อต้านและผ่านไปได้พอดี
ใช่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  <laughs> ผ่านไป <laughs> เข้าใจละ <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนรักบอกฉันมาดีๆ
เพื่อนรัก
นายชอบเขาใช่ไหม ฉันจะบอกให้นะตอนนี้นายห่างจากอุ๋ยซูป๋อมากไปพยายามหน่อยแย่งป๋ายเสียวตัวมาซะ
เขาเป็นแค่คู่ทดลองของฉัน
มั่นใจหน่อยสิตัดคำว่าทดลองทิ้งไป สู้ๆ
เขาเป็นของฉันนะเอาคำว่าทดลองออกเนี่ย เขาเป็นของฉัน
ผมตัดสินใจนำชมรมการ์ตูนเข้าร่วมงานแลกเปลี่ยนการ์ตูนระดับอุดมศึกษา รบกวนหัวหน้าบก.หวีช่วยหาโควต้าให้พวกเราหน่อย
ชมรมการ์ตูน
พรุ่งนี้ 10 โมงเช้าประชุมครั้งแรกหลังก่อตั้งชมรมการ์ตูนใหม่หวังว่าทุกคนจะมาตรงเวลา
อืม เอาแล้วไง ประกาศ meeting เลยไง
เธอมีความรู้สึกกับรุ่นพี่ซูเพียงแต่เธอไม่รู้ตัว
จะเป็นไปได้ไง
อีกอย่างฉันคิดว่ารุ่นพี่ซูก็ชอบเธอนะ
นะ เสี่ยวเมี่ยว มองขาดหมดเลยล่ะ
นายชอบเขาใช่ไหม ฉันจะบอกนายให้นะตอนนี้นายห่างจากอุ๋ยซูป๋อมากไปนายพยายามหน่อยแย่งปลายเสียวตัวมาซะ
งานแลกเปลี่ยนการ์ตูนระดับอุดมศึกษาครั้งที่10พระเจ้าได้ยินว่างานแลกเปลี่ยนการ์ตูนระดับอุดมศึกษาเข้ายากมากอะ พี่ใช้เงินใช่ไหม
ชมรมเรากินแกลบจนจะยุบอยู่แล้วจะเอาเงินจากไหน
ก็จริง
ซูซู นายคงไม่ได้ แบบ
อะไร
เราแค่ผ่านวิกฤตการยุบชมรมไปชั่วคราว แต่ไม่ได้รับสปอนเซอร์ ฉันก็เลยยื่นขอสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งกับหัวหน้าบก.หวี ขอแค่ลงแข่งได้ที่หนึ่งก็จะได้เงินรางวัล ถึงตอนนั้นค่าใช้จ่ายของชมรมแล้วก็พวกกิจกรรม ก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
เราคอสเพลย์กันดีไหมหรือไม่ก็ใส่ชุดฮั่นฝูก็เป็นกลุ่ม
ได้ไหมคะ
ฮั่นฝู
ใส่เองได้แต่ชมรมอื่นก็เคยใส่แล้วไม่มีความคิดสร้างสรรค์
ไม่งั้นเราเตรียมการเต้นดึงดูดความสนใจที่หน้าประตูได้ด้วย
โอ้อันนี้ฉันละถนัดเลยล่ะ
โอ้โห
ดีเลย
นี่ รุ่นน้องไป เธอเป็นผู้ช่วยของแบล็กนี่ฉันว่าเธอน่ะเชิญเขามาดีกว่าไหม
อ้าว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ถามรุ่นน้องไป นายแย่งตอบทำไม
ฉันจะเปิดเผยตัวตนของแบล็กไม่ได้ เพราะงั้นเขาคงไม่เข้าร่วมงานเปิดแบบนี้
ใช่ ตามนั้นเลย
เอา งั้นเรายังมีข้อได้เปรียบอะไรอีกอะฉันได้ยินว่าชมรมการ์ตูนของมหาวิทยาลัยเสวี่ยเฉิงเก่งมากนะแย่งซีนทุกปีเลย
ถ้าหากแบล็กมาที่งานไม่ได้จะแสดงผลงานของเขาได้บ้างไหม
ใช่ฉลาดนี่เสี่ยวเมี่ยว รุ่นน้องไป เธอเอาต้นฉบับของแบล็กมาสัก2-3 แผ่นได้ไหม
นั่นสิ ถ้ามีต้นฉบับของแบล็กด้วย ต้องโปรโมทได้แน่นอน
เอา
ใช่แล้ว
งานยากนะ จะไปเอามาจากไหน
อืม ได้ ฉันจะหาวิธีนะ
เธอแน่ใจนะ
ฉันจะไปหาเขาเลย คิดหาวิธีคิดหาวิธีอะฮะ
ไปเสียวตัว เธอมีวิธีจริงๆเหรอ
พี่ไม่สนใจฉันแล้วไม่ใช่เหรอ คอยดูเถอะ ฮัลโหลรุ่นพี่หวี พี่อยู่ไหนคะ เราไปกินข้าวกันเถอะ อ๋อ ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
นี่จะขอจากอีซูปอ
ซัวเถาร้านอาหารเฉาซ่าน
สัวเถา
กินอะไรดีอ่ะ ขอเมนูหน่อยครับ
โต๊ะเนื้อหมูเพิ่มค่ะ
มันคุ้มกว่า
ได้นะ อร่อยเลยกินแบบ
สั่ง
อร่อยเลยอะ
เปลือง
ยินดีต้อนรับค่ะ
รุ่นพี่
หืม
ขอโทษนะคะ ฉันมาช้า
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ ต้องการสั่งอะไรอีกไหมคะ
หืม
อ๋อ พอแล้วละค่ะ
เครื่องดื่มนะคะ
ฉันดื่มชาก็พอ
น้ำส้มครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เต็มโต๊ะแล้วเนี่ย
อ๋อ
เสียวตัว ฉันรู้จักซูเหยียนเฉิงแล้ว ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันผิดเองที่สภาพจิตใจแย่เกินไป
เพื่อเป็นการขอโทษ ฉันเลี้ยงหม้อไฟเอง เธอต้องลองเนื้อแกะของร้านนี้ สดมากเลย ลองดู
อ๋อ ดูไม่เลวเลย
โอ้จริงสิ อันนี้เป็นที่ดับกลิ่น เธอฉีดก่อนกินนะ กินเสร็จแล้วฉีดอีกหน่อย บนตัวก็จะหมดกลิ่นหม้อไฟ อ่ะ
เอาใจใส่มากเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
รุ่นพี่คะ
นี่
ฉันรู้สึกว่าพี่เป็นคนดีมากจริง
มาแท้ปะ อยากได้อะ
ตั้งแต่เด็กครอบครัวเรามีผู้หญิงเยอะ นอกจากมีพี่สาวแท้ๆ2 คนแล้วลูกของญาติก็เป็นผู้หญิงหมด ผู้ใหญ่ก็บอกฉันว่าต้องดูแลผู้หญิงให้มากๆ เพราะฉันเป็นผู้ชาย
ๆ มีหน้าล่ะ ถึงรู้สึกว่าพี่เอาใจใส่มากเหมือนเด็กผู้หญิงเลยอะ
ได้ยินว่าเธอมาที่ม่านเฉิงจากที่ที่ไกลมาก ยังไม่ได้เดินชมม่านเฉิงใช่ไหมล่ะ
นอกจากแถวมหาลัยแล้วฉันไม่ได้ไปไหนเลยอะ
คือว่าฉัน มีตั๋วสวนสนุก2 ใบพอดี เธอจะไปด้วยกันไหม
อ้าว
ถ้าเราสองคนเหรอ
ใช่ แค่เราสองคน
ได้
โอเค
ได้
กินเยอะๆนะ
อืม จริงสิรุ่นพี่
หืม
ทางชมรมการ์ตูนจะเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนการ์ตูนระดับอุดมศึกษา พี่จะสะดวกให้ยืมต้นฉบับของพี่สัก2 ใบ เพื่อจัดแสดงในงานนิทรรศการไหมคะ
ดูสิจะไปยังไง
อ๋อเราจะไม่ spoil ซีซั่น3แน่นอนค่ะ
อีซูปอ
แค่ต้นฉบับที่ไม่ใช้แล้วนะ
ไปไงต่ออะ
ที่จริงฉัน
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ถ้าไม่สะดวกก็ช่างเถอะเดี๋ยวฉันค่อยคิดหาวิธีใหม่
นี่แปลว่าครั้งก่อนพูดก็ไม่เชื่อเลยนะ จริงๆรุ่นพี่อีพูดชัดอยู่นะว่าไม่ใช่แบล็กอะ
ได้
ฮะ
ขอคิดดูก่อนนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ
เร็วเข้ากินเยอะๆนะคะไม่ต้องเกรงใจมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
เอ้า อะไร อะไร สรุปใครเลี้ยงมื้อนี้
อร่อยจัง
หลักการ
อุ้ย อ่าน principle ด้วย
พี่ครับ
แหม นี่มันประธานอุ๋ยของเราเองลมอะไรหอบมาที่นี่ล่ะ
พอแล้ว
มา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 นั่ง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  ทำไมมาหาฉันเนี่ย
อ่ะ
มีอะไรก็พูดมา
พี่ครับ ผมอยากจะขอยืมต้นฉบับของแบล็กกับพี่
จะเอาต้นฉบับของแบล็กไปทำอะไร
คืออย่างนี้ครับ ชมรมการ์ตูนของมหาลัยก่อตั้งใหม่แล้วนะ
อืม
แบล็กก็ทิ้งภาพวาดไว้บนกำแพง
อืม
พวกนักศึกษาก็มีความผูกพันกับแบล็กและชมรมการ์ตูนมากผมก็เลยคิดว่า ครั้งนี้จะช่วยพวกเขา
นายบอกความจริงฉันมา นายทำแบบนี้เพื่อชมรมการ์ตูน หรือเพื่อตัวนายเองได้เลื่อนขั้นเป็นประธานสภานักศึกษาอย่างราบรื่น อ๋อ ไม่ใช่เลย งั้นทำเพื่อผู้หญิงสักคน
อืม พี่ก็
เปล่านะ
ทายซะถูกเลย
พอแล้วเลิกเสแสร้งกับฉันเถอะฉันจะไม่รู้ความคิดของนายเหรอ ฉันเดาว่าคนคนนี้ไม่อยู่ชมรมการ์ตูนก็อยู่ที่สภานักศึกษาฉันพูดถูกไหม
อืม ไม่ผิด
ไม่ใช่
หวีซูป๋อนายรู้ไหม ท่าทางที่นายเพิ่งเข้ามาเหมือนกับนายตอนเด็กๆมากนายน่ะจะเลี้ยงหมาจรจัดให้ได้สุดท้ายทั้งครอบครัวไม่เห็นด้วย จากนั้นนายก็ทำท่ายอมเสียสละขอร้องคนอื่นไปเจรจากับพ่อแม่
พี่ครับ ครั้งนี้ผมอยากช่วยพวกเขาจริงๆ
พี่เข้าใจ นายต้องชอบผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ ไม่งั้นวันนี้คงไม่มาขอร้องฉันถึงที่นี่ แต่ว่าฉันเป็นคนที่มีหลักการ
นะ
ดังนั้นต้นฉบับฉันให้นายไม่ได้จริงๆ
เพิ่งอ่านหนังสือมาไง ฉันเป็นคนที่มีหลักการ
งั้นแบบนี้พี่บอกแบล็กหน่อยว่าพวกเรายืม พี่วางใจได้ อันที่ไม่ใช้ แล้วก็ได้ มันจะไม่หลุดแน่นอน
ไม่ได้ ครั้งนี้ไม่ได้จริงๆ
อืม
อีกเดี๋ยว
ยากละ
พี่มีประชุม นายกลับบ้านเองนะ
อืม
เสี่ยวซือ
ค่ะ
เสี่ยวซือเข้ามาหน่อย ฉันไม่ต้องการเอกสารบนโต๊ะนั่นแล้ว เธอช่วยไปทิ้งให้ที
ได้ค่ะ
มีป่ะ ต้นฉบับป่ะ
งั้นฉันไปประชุมก่อนนะ
อ๋อ
นายกลับบ้านเองนะ
ครับ
ระวังตัวด้วย
นี่คือ ต้นฉบับซีซั่น3ของแบล็กเหรอ พี่ซือ
ฮะ
ผมช่วยเอง
<laughs> เอ่อ
เข้าทางแล้ว
ได้งั้นให้นายแล้วกันถึงยังไงก็ไม่เอาแล้ว
ได้ครับ
เอายายพี่สาวก็เหมือนป้อนให้อยู่นะ ทางอ้อมอยู่นะ ก็รู้อยู่แล้วว่านั่นต้นฉบับ อ้าวจบ เอาล่ะทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน EP ที่ 6 นั่นเองนะครับสำหรับณตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของรุ่นพี่อีเองเนี่ยจะเริ่มตกกระไดพลอยโจรอีกแล้วนะฮะทุกคนด้วยความที่ตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดความจริงว่าตัวเองไม่ใช่แบล็กได้อีกแล้วนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีพูดไปแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนั้นเนี่ยเสี่ยวตัวเองเนี่ยไม่เชื่อนะฮะทุกคนก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปนะฮะจนมาเจออีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเสี่ยวตัวเนี่ยก็เหมือนจะขอร้องนะฮะให้รุ่นพี่อีเนี่ยเอาต้นฉบับซีซั่น3ของ Black เนี่ยมาให้กับตัวเองนั่นเองทุกคนเพราะว่าอยากที่จะเอาไปใช้ในงานแลกเปลี่ยนนะฮะเพราะด้วยคนในชมรมเนี่ยก็ยังเข้าใจว่าฝั่งของตัวเสี่ยวตัวเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยของ Black จริงๆนะฮะซึ่งตอนนั้นฝั่งของตัวเหยียนเฉิงเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะฮะได้แต่ย้ำว่าฝั่งของเสี่ยวตัวเองเนี่ยทำได้จริงๆหรือเปล่านะฮะแต่ด้วยความที่นางเองก็มั่นใจมากๆนะครับว่าเขาเนี่ยรู้จักแบล็กจริงๆนะฮะแล้วก็เชื่อว่ายังไงรุ่นพี่อีเนี่ยคือแบล็กแน่นอนนะฮะก็เลยฝากความหวังทั้งหมดเนี่ยให้กับรุ่นพี่อีนะฮะขอต้นฉบับมานั่นเองทุกคนและสุดท้ายตอนนี้รุ่นพี่อีเองนะฮะก็ดูเหมือนว่าจะปฏิเสธไม่ได้แล้วนะฮะก็เริ่มนะฮะตกที่นั่งลำบากรวมถึงตัวเองเนี่ยก็จะยอมรับว่าตัวเองเป็นแบล็กด้วยนะฮะนี่ถึงขั้นไปขอพี่สาวนะฮะหรือว่าบก.เนี่ยเพื่อขอต้นฉบับของแบล็กมาให้กับตัวเสี่ยวตัวทุกคน เราว่าหลังจากนี้เรื่องเนี่ยมันจะยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยพูดความจริงไปเนี่ยมันก็จบแล้วนะฮะแต่สุดท้ายตัวเสี่ยวตัวเองเนี่ยก็ดันไม่เชื่อไงทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเนี่ยแต่ถ้าเกิดสุดท้ายมันเป็นการเฉลยออกมาว่าไม่ใช่นะเราว่าเสี่ยวตัวเนี่ยต้องผิดหวังในตัวรุ่นพี่อีแน่นอนนะฮะนี่ก่อนหน้านี้เนี่ยทำบททดสอบนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการโกหกเนี่ยเห็นปฏิกิริยาชัดเจนเลยนะครับว่าเสี่ยวตัวเองเนี่ยเริ่มไม่โอเคแล้วนะฮะด้วยความที่เรื่องในอดีตมันฝังใจมากๆนะฮะและแต่ละคำถามที่ใส่มาเนี่ยโอ้โห บอกได้เลยว่ามันกระแทกใจมากๆนะฮะแต่นี่ต้องขอบคุณนะที่ฝั่งของตัวเหยียนเฉิงเนี่ยเข้ามาเห็นสถานการณ์ในครั้งนั้นก่อนนะฮะก็เลยเอาตัวของตัวเสี่ยวตัวเนี่ยออกไปจากตรงนั้นได้นั่นเองทุกคนนี่ก็ต้องถือว่าตัวเหยียนเฉิงเองเนี่ยเป็นอัศวินขี่ม้าขาวเหมือนกันนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฝั่งเสี่ยวตัวเองเนี่ยน่าจะรู้สึกแย่มากกว่านั้นแน่นอนทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงใน EP นี้อาร์มจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อละกันนะครับว่า EP ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ